เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
กาแฟโบราณที่เปิดมานานกว่า100 ปี สุริยา อันนี้พี่เป็นเจ้าของร้านเหรอ
ค่ะ
อ๋อทายาท
ทำกับ ค่ะรุ่นสาม
รุ่น3แล้วนะครับ
ค่ะ
โอ้โห
กับพี่ชาย
โบราณไม่โบราณดู
โบราณมากพี่มาสายแล้วเนี่ยไม่เห็นจุ๋มกาแฟเลยเปิด6
ปกติเปิดกี่โมงพี่
โมงเช้า
เปิด 6 โมงเช้าปิดเลยครับ
ปิด 11 โมงดูเดี๋ยวนี้จะบ่ายแล้ว
ปิด11 โมง จะบ่ายแล้วร้านขายดีจนต้องปิดร้านก่อนนะครับ เขาปิดร้านหนีผม คือร้านนี้ไม่ใช่พิเศษแค่ตรงโบราณนะ เดี๋ยวมาดูข้างนอกเลย เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูข้างนอกนี่ คาเฟ่ที่ราคาถูกแต่วิว โคตรดี โอ้โห ดูนู่นครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นอยู่นู่นนะ เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆ นั่นคือวัดปากน้ำเพื่อนเอ๋ย นู่น เห็นไหม นั่นแหละครับ คาเฟ่นี้นะครับ อยู่แถวตลาดพลูนี่ อันนี้ สุริยาคาเฟ่ ถ้าจะมาทานก็มีอาหารเช้า breakfast นะครับ ร้านเขาก็จะวินเทจวินเทจเลยนะครับนี่เห็นไหมโอ้โห ดู เขาปิดร้านรอ เขาปิดร้านหนีแล้ว นี่เห็นไหมน้องๆเขาฝากช่องด้วยนะครับ อ้ายบุญStyle ครับผม น่ารักไหมจะล้างจานช่วยไหม ไม่ดีกว่า ไม่อยากแย่งงานเดี๋ยวตกงานแล้วเรา นี่ทายาทรุ่น3ทายาทรุ่นและนี่ครับนี่ครับนี่บอสผมครับนี่ ไปไหนตอนนี้เดี๋ยวจะเจอบอสผมในช่องผมนี่แหละ นี่ครับหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับ ใจดีด้วยนะครับ ดูครับนี่เรือโอ้โหบรรยากาศ อย่าลืมนะจ๊ะที่นี่จอดรถฟรีด้วยนะ ถ้าอยากมาก็พิมพ์ร้านเลยสุริยา